Be a harsh lesson. Did you miss it? Doubt is the greatest enemy.
An ally has been slain.
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
ซาเวจเนี่ย
An ally has been slain.
โดนลุมมาพูดง่าย3-1เมื่อกี้
หมายถึงมันลุมเหรอ
เราไปลุมมัน
แล้วแพ้
มันแพ้
Gives motivation without purpose.
จริงๆนะ
ใช่เหรอ
เชื่อกูดิ
เชื่อได้
ไม่ได้
ถ้าใครอะได้
ต้องไปร้านผ้าก่อนถึงจะเจอได้
ทำไมวะ
Never one
เป็นไร
In me,
มึงอะเป็นอะไรเฮีย
เอ้า
Wuju lives on.
ผิดอีก
มึงต้องผิดดิ
ผิดได้ไงวะ
Enemy killing spree.
ผิดที่เรียนรู้ไง
โอ้ ย
ผิดที่ยอมรับมัน
เออ ตามความผิดสติเราให้ทัน
อย่า มาเป็นบทเพลงเลย
อือฮึ
The focused mind can pierce through stone.
อืม เลยดูจะ แพ้ไม่ใช่
จะแพ้และทัก
อืมรักแท้
I will show you the path.
อ่า
หรือรักแร้
หลักแร้
นั่นคืออะไร
จับตายใจพง
An ally has been slain.
น่า
นาเว้นอย่างไก่
ฝั่งมันเหรอ
An enemy has been slain.
ฝั่ง เราอะ
Form before strength.
หรือรักแร้เรื่องเลลี่ลุ่มละลึงเลือลี รักลีลอเล็กลงรักลีลาและลงรักละลละลงละละลังหลังไหล
บ่นอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อก่อนบนน่ะ เห็นสภาพเลนบนยัง
เห็นอยู่
Do not let your pride blind you.
เป็นไงชนะ เหรอชนะเล่นเลย
ก็เฮียอะไรครับ
<laughs>
การเป็นยังไงบอกหมอสิ
เป็นยังไงบอกหมอสิ
Enemy rampage.
ร่างหายร่างหายร่างหาย
ร่างหายแสดงว่ามันตายแล้วดิ ร่างไรวิญญาณ
ทำไมวะ
An ally has been slain.
เกี่ยวไหม
Did you miss
ก็ร่างหายมันเหลือแต่วิญญาณเนี่ย
Is the greatest enemy.
วิญญาณผีอาฆาต
อย่าอกกูซอยบ้านยับเลย
ที่เป็นค่ายเพลงว่ายับอะ
ฮะ
Anger.
เชิญช่วยกูด้วย
Ally has been slain.
โอ้โห แม่งป่าเลยแก๊งบ่อยจริง
An ally has been slain.
เฮ้ย
ๆใช่ป่าปะวะ
กูจะรู้ไหม
ป่าจริงด้วย
ป่ามันเหรอ
ป่าเราเนี่ยแค่แก๊งบ่อยอะ
True master
ป่าเราเฮียอะไรกูเล่นเนี่ยเหรอ
is an eternal.
บอกแล้วไงแก๊งบ่อยอะแก๊งบนอย่างเดียวเลย
ไม่เรียกว่าแก๊งไม่แก๊งเลยไอ้สัตว์
<laughs> ไม่ช่วยเฮียเลยว่ากันละ
เล่นมายีเสือกไม่แก๊ง
เอามาช่วยแก๊งล่างมึงดิเฮีย
เอออันหนึ่งเฮีย
ล่างอาการหนักอะไรเฮีย
เป็นไรวะ
โดนแก๊งไง
ล่าง ล่างหรือบน
ล่างด้วยแหละกูตายสามแล้ว
บนแจกไปสี่ตัวแล้วนะ
กูสามตัวบวกเพื่อนอีกสามตัว กูกำลังจะตายอีกตัวแล้ว
In anger, lives on.
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้เฮียจริง
อันตีมาจากไหน
จริง จริงอันติยัด
<laughs>
เปลี่ยนจากจริงกลายเป็น
อยู่ดีก็ร่วง
Focus mind can
อยู่ดีๆก็ร่วง
stop.
ตรงกลางไหวไหมเนี่ยตรงกลาง
มาตีกูหิวให้แล้วนะเต้ ไม่รอดเดี๋ยวดิ
เหมือนไหวแหละ
I will show the path.
อุ้ยเหี้ยไม่ได้ ลิกกูทำไม
<laughs>
เหงาเหรอครับไอ้สัส
Form before strength.
ไปวนแบบ พยายามเป็นคนมาหา
ชัดเลย
เอโคแล้วเอโค
มาดิ ไอ้เหี้ยกูทำตัวเหมือนมาจีเล่นไม่เป็นเลยเหี้ย
เข้าเลย
อย่าเรียกว่าละเล่นไม่เป็นต้องเรียกว่าไม่แก๊งเลยดีกว่า
Let us.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ได้วะ
กูต้องอยู่หลักๆว่ะกูอยู่หน้าไม่ได้
มาแล้วมันมาแล้วจ้า
ช่วยอะไรไม่ได้
เออ ลมโดนลม
ไปลมเพลมพัดบอกสะบัดพัดมาเร็วไว ระวังนะ
ตอนนี้ยีอย่างไก่อะยีอะ
Without purpose.
เออมันต้องเยียงไก่แล้ว
เออ มา
ใครแม่งเล่น
เออใครเล่นวะไอ้เหี้ยโคตรไก่เลย
โคตรอ่อนเลยเฮียเล่นยังไงก็ไม่รู้เฮีย
ไอ้เหี้ย ดวงหายดวงหายไม่ใช่ดวงหรอกไอ้สัตว์ฝีมือกูนี่แหละ
Clay and body.
มาสเตอร์ยีไม่ทำหน้าที่ที่อะไรกันไอ้สัตว์ รักสงบมั้งไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนะครับแกงล่างมา
มาสเตอร์ยีขี้ตุ๊ดเลยคนนี้
ใช่เลยเฮียชื่ออะไรไม่รู้ไอ้เฮีย
เออ
คนไทยอะบ่งบอกที่ผ่านเลย
เออคนไทย UPK
An ally has been slain.
แค่ชื่อก็บ่งบอกแล้ว เอาไงกับมันดี
เอาดิเข้าดิไอ้เฮียมึงรอเฮียอะไรนะ
รอ กูก็ไม่รู้ว่ากูรออะไร
โอ้ตายห่าแล้วไอ้เฮียมึงยืนทำห่าแล้วเมื่อกี้ไอ้เฮีย
มึงก็บอกดิเฮียมาเข้าเออไอ้เฮียกูเห็นดึงถอยไอ้สัตว์
โอ้มึงก็มึง
Enemy rampage.
ถอยกูต้องถอยดิให้กูไปยืนแท้งหน่อยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
มึงเห็นกูเลือด3,000 4,000อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เลือดกู800 ไอ้เหี้ยโดนสองทีก็หมดหลอดแล้วไอ้เหี้ย
บนแตก
Your turret has been destroyed.
In me, Wuju lives on.
ครับกลางแล้ว
ไหวอ่ะเดียวอ่ะ
ดูกูจะใบ ไม่ทันละไอ้เหี้ย
ได้ก็เฮียแล้วดูกูเดินที่แบบ
เต่า2 ล้านปี
Did you miss it?
Enemy killing.
What? The
เอ้า
ไอ้เหี้ย
focus
เอาเฮ้ย
เอ้ยแม่งหน้าจอกูแม่งไป
Yes,
อืม เห็นอะไรมาแป๊บ
Turret plating will soon fall.
ใช่ นะ
มันดักมันดักไม่ต้องไปไม่ต้องไป
Enemy killing spree.
อ่า
An enemy dominated.
เหี้ยอะไรมันเนี่ย
ปล่อยไก่เฉย หมายถึงกูเนี่ยปล่อยไก่เฉยเลย
Fall before strength.
อื
แม่ง
กูต่างหากไหม 18
ไก่เลยเฮียไม่ยอมแก๊งไงเฮีย
Enemy rampage.
<laughs> กู06ไอ้เฮีย060อะ
Your turret has been destroyed.
Do not let your
ไอ้เฮียเอ้ยเป็นเฮียอะไรกับกู โอ้โห
มันเสียแฟดแล้ว แอบ
ตึ๊ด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 เอ้ย
โอ้ เฮ้เฮีย
Enemy rampage.
สุดว่ะสุดว่ะ เอาเข้าเลย
มาฮะเข้าฮะว่าอะไรอะ
<laughs> เอาเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะยืนมอง
ก็เฮียละ
<laughs>
Doubt is the greatest enemy.
กูตายครับสุดยอด
Godlike.
เฮียกอดไลท์อะไรสัตว์ โคตรปล่อยไก่อะตาเนี่ยกูอะ
ทุกคนไหนอ่ะ
กดเถอะไอ้เหี้ยกูขี้เกียจละ
<laughs> มาดูดิ3-27อ่ะ
มันสามเหรอ
<laughs> ใช่
Did you miss it?
กดเถอะ
A true master is an eternal student.
ตานี้อะไรของกูวะไอสัตว์
An enemy is legendary.
ทำไมมึงปล่อยไก่อย่างนี้วะพิมพ์
ช่วยด้วย อ้า
เอ้ยใครอีกคนหนึ่งยังไม่กด
ไม่รู้ ไอสัตว์
Defeat.
โคตรปล่อยไก่อะไอ้เหี้ย
อะไรอยู่วะเนี่ย
อ๋อ กูไปลงแรงดีกว่า
พอ พอกันไหมครับวันนี้
ฮะ
<laughs> พอกันไหมครับวันนี้
พออะไรวะโด
ไปลงแรงดีกว่ากู
ดูคนล้นแรงนะ เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม ไอ้เหี้ยมาปล่อยไก่ให้คนดูเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไปละ
อีกสักแมตช์ไหมหรือยังไงพิมพ์ ฮัลโหล อีกสักแมตช์บ่
เอาอีกเหรอ
เอาอีกสักแมตช์ไหมไอ้เหี้ยปล่อยไก่รอบนึงไอ้เหี้ยไอ้ตานี้ต้องเล่นเว้ยไอ้เหี้ย
โคตรโคตรไก่เลย เอาเราเปลี่ยนอารมณ์มาไปเล่นฮอนกันนะ
ฮะเออเปลี่ยนไปปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ไลฟ์แอลไปเล่นฮอนแล้วไอ้เหี้ย เปลี่ยน
เปลี่ยนอารมณ์นี้ กูรู้สึกเหนื่อยกับแอลเยอะเกินตามเมื่อกี้
อะไรวะไอ้เหี้ย โอเคปิดไลเอลไปเล่นฮอน <laughs> เหี้ยโคตรปล่อยไก่เลยสัตว์
โคตรไก่เลยเหี้ย เอาฟีฟ่าอัปเดตแล้ว
จะเล่นฟีฟ่าอีกเหรอ
<laughs> ฟีฟ่าอัปเดตใหม่ครับ
ทำไมจะเล่น
มึงจะเล่นมั้ยล่ะ
ไม่
ไม่ต้องพูดแล้วกันนะ
กูเลิกเล่นตั้งแต่ฟีฟ่า3ไอ้เหี้ย
<laughs> มันต้องซื้อจอยแล้วกลับมาเล่นกับกูอะ
ไม่
ทำไมอะ
ไม่เล่นฟีฟ่าไอ้เหี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยติดเหมือนเมื่อก่อน